กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมใจแอนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมไปนำลูกทั้งสองตัวมาใหม่อะครับ เพื่อนๆดูดิครับ นี่ครับ สวยหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ เป็นไงครับ ไก่แจ้ผมก็เพาะนะครับ เรามีไข่เหมือนกันนะครับ นี่ อยากให้เพื่อนๆตั้งชื่อให้หน่อยอะครับสองตัวเนี้ยว่าชื่ออะไรดีอะครับ ใครตั้งชื่อก็ใส่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ว่าชื่ออะไรดี รบกวนกันหน่อยนะครับ นี่ ไปดูใกล้ๆเลยไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ เอ่อมีประโยชน์และถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใจแอนด้วยนะครับ วันนี้ใจแอนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ